อันนี้คุณตังใส่ชุดนักศึกษาใช่ไหมครับผมรถสีเหลืองอะครับผม
ใช่ใช่ค่ะ อะ
รถสีเหลืองครับ
นี่หรอ
ใช่ครับ
นี่หรอ
ใช่ครับใส่กระโปรงสั้นนะเราเนี่ยใส่กระโปรงสั้นนะเราเนี่ย
อีซ่า ออกมา
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motoplaza สำหรับวันนี้นะทุกคนอย่างที่ทุกคนเคยเห็นใช่ไหมล่ะว่าผมเนี่ยได้เอารถสปอร์ตคันหนึ่งมาถ่ายคลิปเนี่ยก็คือรถโลตัสอีลิทนั่นเองซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้นึกอะไรสนุกสนุกออกนะครับพอดีเพื่อนผมที่ชื่อว่าต่างๆนะก็คือคนนี้ปัง คนนี้เนี่ยซึ่งผมก็คิดอะไรแบบว่าคิดอะไรสนุกสนุกทำแล้วทุกคนก็คือผมอะจะเอาคันเนี้ยไปขับในทุกคนเดี๋ยวจะให้ไปรับเพราะว่าเดี๋ยวจะมางานรับปริญญานั่นเองนะทุกคนซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะรับบทเป็นคนขับนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาโลตัสไปวิธีการที่เราจะแกล้งตังๆในวันนี้เนี่ยอย่างที่รู้กันใช่ไหมว่าตังๆเนี่ยอยู่เชียงใหม่นะไม่ค่อยได้เจอกับผมซึ่งเจอล่าสุดก็ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะค่อนข้างที่จะนานมากๆแล้วผมเนี่ยก็จะปลอมตัวเป็นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะแบบว่าน่าจะพรางตัวแหละพรางตัวไปนะแล้วอาจจะให้เพื่อนเนี่ยเป็นคนประสานงานนะครับแล้วผมก็จะใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงคือเครื่องของซัมซุงอ่ะสีฟ้าๆนั่นแหละจะใช้โทรศัพท์เครื่องนั้นอ่ะสลับซิมกันสลับซิมกันมันจะได้จับไม่ได้นะทุกคนจะใช้เบอร์ใหม่เนี่ยโทรไปนะฮะแล้วก็จะลองแบบว่าเอ้ยแอบเป็นแบบเขาเรียกว่าโชเฟอร์แบบหื่นๆดูอ่ะแล้วดู reaction ว่าไอ้ตังๆอ่ะมันจะแบบมีวิธีการแก้ปัญหายังไงเวลาเจอปัญหาอย่างนี้นะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะทุกคนก่อนชมคลิปนี้ถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยถ้าผลตอบรับดีเดี๋ยวเราจะทำอีกแน่นอนก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวพอให้มันคุยอะไรกันเสร็จดีลกันเสร็จเดี๋ยวผมก็จะไปรับทีเดียวนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถดีกว่าไป โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ผมก็ให้ไอ้เฟิร์สเนี่ยถามแล้วว่าอยู่ไหนแล้วก็ส่ง location เป็นไลน์ใช่ไหมจะให้ไปรับผมเนี่ยก็มาเตรียมตัวแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอีกน่าจะอีกประมาณ3โลน่าจะถึงแล้วนะฮะตอนนี้ตังๆก็รออยู่ที่น่าจะรออยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรวะเป็นป้ายรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะไปรับซึ่งอย่างที่บอกใช่ไหมล่ะว่าผมเนี่ยเปลี่ยนซิมในเครื่องนี้กับโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มันยังพรางตัวไม่พอเดี๋ยวมันจะจับโป๊ะเราได้ไวกว่าเดิมนะดังนั้นเดี๋ยวเราจะแบบว่าพรางตัวก่อนพรางตัวก่อนยังไงมันก็จำได้อยู่แล้วแหละความจำอะไรของผมอะมันจำได้อยู่แล้ว เราไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยทุกคนเพราะว่าตังๆเนี่ยแน่นอนว่าตังๆอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมผมเนี่ยอยู่กรุงเทพอะไรอย่างงี้ก็พรางตัวก่อนนี่ โอเคยังเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมโทรถามมันก่อนแล้วกันว่าอยู่ไหนแล้วนะฮะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับคุณตังๆใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้ที่ เพื่อนหนูเรียกมาปะ
ใช่ครับผมตอนนี้คุณตังๆอยู่ ตรงส่วนไหนครับ
ตอนนี้หนูอยู่ที่ เนี่ยค่ะตรง ป้ายรถเมล์หน้ามิตซูอะค่ะ
อ๋อไปรถเมล์ใช่ไหมครับโอเคครับเดี๋ยวอีกประมาณ
ใช่ใช่
5 นาทีเดี๋ยวผมถึงครับผม
อ๋อโอเคค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมใกล้ถึงเดี๋ยวผมโทรบอกอีกทีนะครับ
ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวออกเดินทางเลยดีกว่า ตอนนี้เดี๋ยวผมขอไป standby ก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไอ้เพื่อนผมก็ได้โทรดิวกับไอ้ตังแล้วว่าให้เพื่อนไปส่งตรงนั้นเดี๋ยวจะส่งไปรับจะได้ไม่ต้องรบกวนเพื่อนแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า reaction ต่างๆที่จะเจอผมแล้วก็รถคันนี้ที่แบบว่าเตี้ยแบบว่าเตี้ยติดดินขนาดนี้เนี่ยมันจะแบบว่าตกใจแล้วก็ทำ reaction เป็นยังไงนะทุกคนอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเดี๋ยวหลายๆคนจะบอกว่าผมเตรียมเดี๋ยวดูว่าจะเตรียมหรือไม่เตรียมนะ โอเคเพื่อนผม confirm มาแล้วส่ง location มาแล้วเดี๋ยวผมขับตามไปก่อน โอเคนะไป
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ให้ตากล้องไป standby แอบอยู่บนแบบว่าแถวหลังเสาไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วจะเป็นยังไงอุ้ยตื่นเต้นเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอพรางตัวก่อน แต่ผมว่ามันจะรู้อยู่แล้วแหละแต่อยู่ที่ว่าจะรู้ช้าหรือรู้เร็วเลยโอเคนะ จำไม่ได้เลยเนาะน่าจะจำไม่ได้แล้วโอเคไป ตอนนี้จะถึง location แล้วทุกคน ใกล้แล้วใกล้แล้ว มันจะจำได้ปะวะผมเสี่ยวมันจำได้เพราะว่าถ้ามันจับได้ไวมันจะไม่สนุกไงเดี๋ยวผมโทรหาก่อน อันนี้ใช้อีกซิมหนึ่งนะทุกคน ฮัลโหลครับ
ค่ะเหรอค่ะ
ตอนนี้คุณตังตังอยู่ตรงที่เดิมใช่ไหมครับ
ค่ะอยู่ตรงเนี่ยค่ะป้ายรถเมล์หน้ามิตซูเนี่ยค่ะ
ฮัลโหลเมย์ผมจะถึงแล้วครับผม
ค่ะอันนี้พี่รถสีอะไรคะ
อันนี้คุณตังตังใส่ชุดนักศึกษาใช่ไหมครับผมรถสีเหลืองอะครับผม
ใช่ใช่ค่ะ อะ
รถสีเหลืองครับ
นี่หรอ
ใช่ครับ
นี่หรอ
ใช่ครับ
โอ้ย <laughs> เออเออโอเคค่ะโอเคค่ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ไหมครับได้ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ว่าผมลืมบอกว่ามันนั่งยากกว่านิดนึงนิดนึง
อ๋อ อันนี้คือที่เพื่อนหนูเรียกมาเหรอเพื่อนหนูทำไมมันต้องเรียกรถคันนี้มาด้วยเหรอ
ใช่ เป็นไงบ้างครับผมวันนี้ อะไรนะ ว่า แล้วนี่คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง หนูขอคาดเข็มขัดก่อนได้ไหมคะ
ได้ครับ
อันนี้เพื่อนหนูให้ไปที่ไหนเหรอคะ
ที่แถวมอกรุงเทพครับ
ไม่เพราะว่าหนูจะมาไอ้นี่ไงรับปริญญาเพื่อนอย่างเงี้ย
ดีนะเนี่ยเพื่อนอย่างเงี้ยเนี่ย
เพราะว่าหนูไม่มีเงินสดแล้วแบบบัตรหนูก็ไม่ได้เอาตังค์เข้าอะมันอยู่อีกบัญชีนึงอ่ะมันก็เลยต้องมานี่ให้
แล้วหนูอยู่ปีไหนครับ
หนูปี 4แล้วค่ะไม่ปกติพี่ใช้คันนี้ขับอยู่แล้วเหรอคะแก๊ป
ใช่ครับผมก็ปกติใช้คันนี้แต่ว่าผู้โดยสารบางท่านก็อาจจะไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมมีคันเดียวไง
จริงเหรอทำไมกล้าเอามาขับแก๊ปอ่ะ
มันก็มันใช้รถใช้งานไงครับ
อ๋อ
แล้วมีแฟนยัง
หึ
มีแฟนยังอ่ะ
หนูเหรอ
ใช่เห็นน่ารักดีอ่ะ
มี ขอบคุณค่ะ
ยุหนูอายุเท่าไหร่อ่ะ
ปีนี้21ค่ะ
21น่ารักนะเรา
ด้วย
รีบไหมครับวันนี้
วันนี้เหรอคะรีบค่ะรีบนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวนัดกับเพื่อนกินหมูกระทะกันต่อ
แวะเปลี่ยนรถแป๊บหนึ่งได้ไหมที่บ้านพี่เนี่ย
เอาเมื่อกี้พี่บอกว่าพี่มีคันเดียวนี่
อ๋อ ไม่เป็นไรครับงั้นไม่เป็นไรดีกว่า
อ๋อโอเค
แล้วเรามาแถวนี้บ่อยไหมอ่ะ ฮะ
อืมไม่ค่อยบ่อยอะค่ะเพราะว่าช่วงนี้หนูแบบเรียนเยอะจริงๆปกติอยู่เชียงใหม่อะค่ะ
เอาเบอร์พี่ไปก็ได้เดี๋ยวแบบว่า หลังๆแบบว่าค่อยใช้บริการได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้ได้ค่ะไว้เดี๋ยวค่อยขอก็ได้ค่ะ
นี่เดี๋ยวพี่ให้ส่งฟรีก็ได้วันนี้
อืมไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวตัดบัตรเพื่อนเพื่อนน่าจะแบบเรียกแบบตัดบัตรมาใช่ไหม
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เกรงใจค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เกรงใจพี่สบายสบาย
อืม
แล้วเราชอบคนแบบไหนอ่ะ
อะ คนแบบไหน
เออเราชอบคนแบบไหน แบบสเปคอะไรอย่างงี้
แล้วแต่ค่ะ ชอบก็ชอบ ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบ
อ๋อแล้วแบบพี่อ่ะเราเล่นเราเล่น ใส่กระโปรงสั้นนะเราเนี่ยใส่กระโปรงสั้นนะเราเนี่ยใส่กระโปรงสั้นนะเราเนี่ย
อืม ใช่ใช่ เธอไม่ติด โอ้ยหนูโทรหาเพื่อนคนเมื่อกี้ไม่ติด
นี่ ใช่
คนที่เรียกพี่มาค่ะ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวโทรหาอีกคนก่อน
อย่างนี้แฟนไม่ว่าเหรอมาเนี่ย
อีซ่า ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้
ก่อน
อีน่าหี อีเวนโคตรน่ากลัว โอ๊ยใจกูจะวายค่ะอีดอก อีสัตว์กูนึกว่ากล้องหน้ารถอีเหี้ย นี่นี่
กูอุตส่าห์เปลี่ยนซิมแล้ว
มึงเอาจริงไอ้สัตว์ไอ้โทนเสียงอ่ะกูก็ว่าแบบแม่งคุ้นๆแต่ว่าอย่างมึงไม่น่าจะมาป่าเถื่อน เป็นที่อะไรกันก่อน
กลัวปะกลัวปะ
กลัวอีเหี้ยทุกครั้งเลยที่กูมากรุงเทพทำไมกูต้องมาเจอการต้อนรับจากพวกมึงเมื่อไหร่จะเลิกแกล้งกูสักที
เชื่อปะ
ตัดไป
กูอุตส่าห์เปลี่ยนเนี่ยผมอุตส่าห์เปลี่ยนซิมใหม่เลยเนี่ย
โอ้ยเขาแบบ
สรุปแม่งโทรในเฟซ
เขา
จบ โอ้
มึงโง่อะ
ถามจริงๆว่าจำไม่ได้จริงเหรอเมื่อกี้
มึงกูไม่ได้มองหน้ามึงด้วยซ้ำอีกูโคตรกลัวนั่งก้มหน้าโทรหาอีเฟิร์สกูอ่ะพิมพ์หาอีเฟิร์สแล้วว่าแบบว่ามึงเอาใครมารับกูเนี่ยตอนแรกกูสงสัยตั้งแต่แบบว่ารถละอี เอารถสปอร์ตมาขับ และอีเฟิร์สเสือกไม่รับสายกูอีก on 12 ชั่วโมงที่แล้วอีซ่า
โหบอกเลยว่าตังๆวันนี้มา 11 โมงใช่ไหมได้ข่าวมา 11 โมงแล้วนี้มาทำอะไรเนี่ย
ฮะ
วันนี้มาทำอะไร
มา standby ก่อนเพราะว่าเพื่อนรับปริญญาพรุ่งนี้
อ๋อ
เออ
ตกใจไม่ได้เจอกูอะ
ฮะ
ตกใจปะ
คิดถึง
พักก่อนเมื่อกี้ด่ากูเละเลย
วันหลังอ่ะพักก่อนอยากมารับกูอยากให้กูมาสวัสดีทุกคนก็แบบ
บอกเขาหน่อยเดี๋ยวข่าวว่ากูเตรียมอีกคนนี้
บอก ตรงๆเนี่ยแชทหาอีเบิร์ดแบบว่าจะตายแล้วเมื่อกี้คือเข้ามาไม่ได้สังเกตเลยว่าแบบว่าอะไรบ้างแต่ว่ามันแม่งกลัวอีเนี่ยอย่างเดียวเลยอย่างเดียวเลยที่กลัวไม่อยากมองหน้ามันเมื่อกี้ YouTube นะคะทุกคนฝากไว้ด้วย Enjoy Eat ตังนะคะหรือว่าช่วงนี้ถ้าแบบ YouTube แบบไม่ได้อัปเดตและคิดถึงกันอ่ะก็ไป ติดตามกันได้ที่ Facebook กับ Instagram นะคะตรงนี้นะคะโอเคนะทุกคน
อ๋อ เฮ้ยแต่เจ้าของรถฝากมาอย่างหนึ่งขอผมอย่างหนึ่งอะเจ้าของรถชื่อพี่แชมป์ขออย่างหนึ่ง
อ๋อ
เขาอยากให้อ้อนหน่อยอะ
ว่า พี่แชมป์ขอบคุณนะคะที่เอารถให้ซ่ามารับหนูนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวรอบหน้าขออีกคันนึงนะคะ
พี่แชมป์ยิ้มทำไมพี่แชมป์ยิ้มอีกแล้วดูดิพี่กำไรฟังพี่กำไร
อันนี้ปะ
ประมาณนี้ประมาณนี้ให้พี่แชมป์เขาพูดเถอะแฟนเพจเขาชื่อ300
ต้องติดต่อที่ไหน
กาลาดไลฟ์
คือตรงนี้นะคะ
ร้านนี้เขาขายราคาดีมากแล้วก็ รถที่แบบว่าได้คุณภาพมากแบบว่าเช็ค QC เองทุกชุดถ้าอันไหนดีบอกดีแต่ไม่ดีบอกไม่ดี
เอาจริงนั่งรถคันนี้มาดูรวยมากเลยอะทุกคนดูเป็นเด็กป๋าเด็กเสียอะไรเงี้ย
นี่ แต่รถมันเล็กมากเลยใช่ไหมตกใจว่าตอนแรก
สงสารทุกคนเหมือนของเล่นอะเหมือนนั่งกับถนนแล้วไถไปอะทุกคน
แล้วแบบ
นั่งติดถนนมากเลยอะ
รถคันอื่นคือในโลกนี้คือสูงหมดเลยถ้าอยู่ในคันนี้
โอ้ เรานั่งเท่าๆกับมดอะทุกคนข้างหน้าเดี๋ยวขอด้วยนะคะเผื่อน้องจะได้มาอีกนะทุกคน
โอเค
ขอบคุณพี่แชมป์ล่วงหน้าด้วยค่ะ
เดี๋ยวกูออกไปรับดีกว่าดูสภาพเข้าเมื่อกี้แล้วเหมือนเข้ายากปะ
อ๋อ เขาอยาก
เข้ายากมากแพงเนาะ
เขาอยากมาแพ้
เดี๋ยวเรามาดูคุณตังตังออกกันนะฮะ
อ่ะ ลงยังไงก่อน
อย่างแรกเอาขามาก่อนข้างนึงระวังเหยียบลิ้นนะมึงระวังเหยียบลิ้นเลยนะ นั่งตรงนี้ก่อน นั่งก่อนนะปึ๊บ โอเคได้แล้วเนาะ
ได้ละได้ละ
เป็นไงบ้าง
ฮะ
เป็นไง
โอ้ย สูงดีออกมาแล้วสูงเลย ก็ใครอยากให้มี EP หน้าให้ตังมาอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์หาตังเยอะๆนะ
แล้ววันนี้ช่วย confirm อีกทีนึงหน่อยว่าเตรียมหรือไม่เตรียม
ไม่ได้เตรียมไอ้กูจะด่าอีกรอบแล้วนะถ้าไม่ด่า
2,000 years later.
ก็สำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างเยอะๆนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ